สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่เดอะอนครพบก,กับผมกับคิงโรเลตนะครับผมนี่คือสิบอันดับเกมเทพมาใหม่บนมือถือนะคือถ้าคุนเพื่อนกะำลังตามหาเกมแนวมาใหม่บนมือถือที่น่าเล่นจัดจ้านก็หนีแล้วก็ผมคือไม่ต้องกังวลเลยเกมในคลิปนี้แต่และเกมที่เอามาเนี่ยคือตั้งใจเลือกเกมเท,เทพมาให้ดังนั้นเลยก็ผมชื่อเกมทีด่ดาวน์โหลดคุณเพื่อนสาม,มารถดได้ในช่องของผมเลยนะโอเค let's go <S <ไ>เกมอันดับที 10, Mobile, ่สิบเอฟเวนเจอร์สมบายก็ผมคือถ้าคุณนชอบในเกมสงครามก็หนีแล้วก็ผม ซึ่งนี่เป็นเกมใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือถ้าคุณชอบในเกมสงครามอยู่แล้วก็นี่เลยซึ่งเกมนี้คือเราสามารถเล่นตามประิจในเรื่องได้ก็ผมคือในเรื่องนี่คือแบบที่คุณเห็นตอนนี้แล้วก็ผมคือมันากๆเลยนะซึ่งต้องบอกคุณเหงว่าเกมนีคือฉากต่อสู้นี่คือมันเดือดๆมากๆเลยนะคือเราสามารถยิงถล่มศัตรูได้ก็ผมที่สําคัญเนี่ยฉากในเครื่องบินนี่คืออลังการมากๆเลยนะคือเราสามารถต่อสู้ได้แบบอลังการแล้วก็ผมคือถ้าคุณชอบในเกมสงครามที่ภาพสวยแต่ความจําน้อยก็นี่เลยก็ผมต้องบอกเกมนี่เป็นเกมใหม่ด้วยนะสำหรับใครสนใจก็นี่เลย เดี๋ยวนะแต่ยังมีโหมดอื่นๆให้คุณเเล่นอีกด้วยครับผมถ้าใครชอบไปเกมสงครามอย่าลืมเล่เกมตอนว่างก็หนีนะครับผมเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเช่ตนะติดเครื่องก็ได้เลยเกมมันดับเบิเก้า Kingdom the Lord ครับผมคือถ้าคุณเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวชะรอราเจ้าฝูงไปดิบซัมบี้แต่ว่า ยันในเกมแนวสไตล์แบบพราชวังอะไรเง,งี้ยก็นี่แล้วับผมซึ่งนี่เป็นเกมมัใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือแน่นอนเกมนี้คุณเนี่ยต้องเอาเชอร์รอดจากเีบสัมบี้อยู่แล้วก็ผมคือจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปก็ผมแต่ว่าเกมนี่คือภาพสวยอลังการมากๆเลยแต่แน่นอนว่าไม่ได้ให้คุณเนี่ยต่อสู้กับเราเีบสัมบี้อย่างเดียวก็ผมคือเราสามารถเจอคนอื่นได้ด้วยนะโหมดปฏิภูมิก็มีโหมดผีผีก็มีด้วยเหมือนกันก็ผมสำหรับใครที่ชอบไปเกมแนวชอทีี่่ภาพสวยก็นเลยเอาชะลอออออจากกกผผมมมมีีซบบ้้นนนนเเป็ไ์ตงงิครรัดื่ ได้เลย เกมระดับที่8 Drive Division ก็ผมคือถ้าคุณชอบไปเกมแดริฟต์รถมากกว่าก nope. ็หนีนะก็ผมซึ well. ่งนี่เป hey, well. ja. so nope. ็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะต้องบอกเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นตามแบบตามสายที่เราต้องการนะนะก็ผมไม่ว่าจะเป็นดริฟต์รถหรือว่าหาเงินเพื่อไปซื้อรถแต่งรถก็ได้มันก็ผมเกมมันคือจะมีรถแต่หลายคันให้เราเเลือกใช้มากๆเลยนะคือรถแต่ละคันเนี่ยคือเท่มากๆก็ผมซึ่งไพโดเกมเนี่ยคือเราสามารถรีฟได้เหมือนกันนะคือจะมีโหมดอิสระด้วยคือเราสามารถทำอะไรก็ได้ก็ผมแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบดริฟต์เราสามารถปิดโหมดดร โดเกมนะี่คือจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆ,ๆแล้วก็ผมสำหรับใครได้ชอบไปเกมในแะข่งรถก็นี่เลยคือเราสามารถขับเลาเล่นชิลๆได้ก็ผอคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมก็คือภาพสวยพอสมควรนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช่ไหมก็ผม เกมมาพี่เจ็ด Legends Difficult c l b i n มไม่เกมก็ผมคือถ้าใครเป็นคนหัวร้อนง่ายก็ก็<笑><笑>ถ้าคุณอยากเล่นก็เล่นได้นะเกมนี้ซึ่งเกมนี้คือเราไปคล้ายเกมแนวที่เราต้องอเก็บสถิติหรือว่าผ่านด่านอะไรเงี้ยก็ผมคือ ด่านี่ยบอกแล้วก็มันไม่ได้ง่ายหรือไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าสาหรับใครได้ชอบมนเกมที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้แบบปวดร้อนได้หน่อยก็นี่แล้วก็ผมแต่ก็แล้วแต่คนแหละคือเกมนะเพราะว่าถ้าเล่นแบบเพลินก็สนุกเหมือนกันนะเป็นเกมที่มือถือสเปคไม่แรงก็เล่นได้เหมือนก็นกผมเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเชนเน็ตก็เล่นได้นะเดเครื่องก็ได้แล้วก็ผม เกมมันบพี่6 Crisis X Your Last Survival ก็ผมถ้าคุณอยากกลังตามหาเกมแนวชรอดภาพสวยลังการกันรสร้างก็นีเดี๋วก็ผมซึ่งนี่เป็นเกมมใหม่ล่าสุดที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะคือแน่นอน,อนเกมนี่คือเป็นเกมแนวชือรอดก็ผมคือเราสามารถเอาชรอดจะฝูงเป็นสมบีได้คือแน่นอนเป็นเกมแนวชรอดอยู่แล้วคือเราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆได้เต็มรูปแบบแล้วก็ผมคือจะมีเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะแล้วก็ภาพสวยเดียก็ผมสําหรับใครชอบเป็นเกมแนวชรอดที่เราสามารถเล่นคือเ่วาสนุกอยู่แล้วแต่เราสามารถเด็กเพื่อนได้ก็หนีเดียวก็ ไปเก็บเ,เ,ร,เรื่องโหดของเครื่องมากๆเลยนะไปเก็บออนไลน์ต้องเท่าไหครับผมเกมบันดาลปีห้า Fairy Tales ก็ผมนี่เป็นเกมอนิเมะมาใหม่ที่อลังการมากๆในเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่เป็นแฟนของอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วก็หนีนะครับผมซึ่งภายโนเกมเนี่ยคือตัวละครเยอะมากๆอีกด้วยนะซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือสกิลเนี่ยอลังการมากๆครับผมแลเราสามารถจัดทีมได้ด้วยถ้าชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วก็หนีแล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะภาพก็สวยด้วยก็ผมไปเก็บออนไลน์ต้องเช่าไหนะ เกมมาดาพีสี่ b o r e r l a r d s f r i e for Honor ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมนักรบก็หนีนะก็ผมซึ่งเกมนี่คือมันอลังการมากๆเลยนะคือไม่ต้องคิดอะไรมากก็ผมเกมมันคือเล่นง่ายมากๆเลยคณแค่จับคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อสู้ทันเองก็ผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถดวนแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้แบบดูโอ้ก็ได้หรือว่าแบบสี่ต่อสี่ก็ได้มันก็ผมคือมันมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมมันคือแน่นอนจะมีสกิลให้เราเลือกใช้เดยวก็ผมคือเราสามารถกดสกิลได้แต่ว่าเกมนี่คือจะมีตัวละครเยอะพอสมควรนะคือเราสามารถเลือกซื้อตัวละครที่เราตต้้้ออองงกกาารไดผมจจะเป็น อะไรนะซึ่งสำหรับใครชอบเล่นเกมต่อสู้แนวแตอะรบยุคเก่าอยู่แล้วก็นี่เลยคือเกมนี้คือภาพสวยกามพอสมควรครับผมคือไม่ต้องขึ้อะไรมากเลยนะเล่นตอนว่างได้ครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้มาถึงสเปกกลางๆก็สามารถในเกมนี้ได้เหมือนกันนะไม่ได้หนักเครื่องขนาดนั้นครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อถือนะติดเครื่องก็ได้เลย เกมมันดับปีสามบราซอมบี้สวิเวอร์สก็ผมคือถ้าคุณในชอบในเกมแนวชลโรดที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็หนีแล้วก็ผมเพราะว่าเกมนี้คือเป็นเกมแนวชลโรดจะฝูงไปดิบซอมบี้นะเราคล้ายๆว่าเลเวลความยากมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรงี้นะสมมติว่าคุณเอาชลโรดในเลเวลหนึ่งได้มันก็จะเพิ่มไปเลเวลสองแล้วก็ซอมบี้ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ผมมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆอะไรงี้นะถ้าคุณชอบในเกมแนวชลโรดจะฝูงไปดิบซอมบี้อยู่แล้วก็หนีแล้วก็ผมคือซอมบี้จะถาโถมเข้ามาคุณแบบอออออออลลลลังงงงกกกกกกาารรรรรเเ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 เยยนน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 ะแแตตตตต่่่่่่่่้้้้ไไไปปปืืืๆคคผมมมมมมมดดีี็็ทใชสห นะซึ่งแน่นะคตอาจจะมีโอกาสที่จะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยในเกมนี้สำหรับใครชอบไปเกมแนวจชรอดอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมความจําน้อยมากเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมติดเครื่องก็ได้เลยโอ้แต่ว่าไม่ต้องกังวลน,นะถ้าเราชรอดได้แต่ละแม็เนี่ยคือจะมีของดอกมาอยู่แล้วก็ผมเราสามารถเก็บได้นะไปเก็บอะไรต้องเช่ไหครัผม เกมาอันดับที่2องคอมพลสเบธน์โรโยก็ผมคือถ้าคุูเนี่ยกำลังตามหาเกมแนวชรอดที่เราต้องเอาชรอดจากผู้เล่นมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมมาใหม่คืออลังการมากๆเลยนะคือแน่นอนว่าเกมนี้คือเป็นเกมแนวเบธนโรโยคือเราต้องเอาชอร์รอลก็ผมถ้าเราเอาชอรรอดจนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายหรือว่าทีมสุดท้ายก็เราจะได้ที่หนึ่งรถชนะนั่นเองนะซึ่งเกมนี่คือภาพสวยอลังการพอสมควรนะคือไม่ได้แค่สวยอลังการอย่างเดียวแต่ว่าจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวเบทนลโรโยสไตล ลนะและภาพก็สวยงารอีกด้วยซึ่งนอนว่าเกมนี้คือเราสาม,มารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะรับใไครสนใจในเกมนี้ไปเกมออนไลน์ต้องชน,น,นะนะ เกมันดับที่หนึ่ง Lost Future ก็ผมคือถ้าคุณกำลังตามหาเกมแนวชรลอดที่ภาพสวยอลังการอีกเกมก็นี่เลยครับผมซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะคือคุณสามารถเล่นคนเดียวได้ก็ผมเกมนี้ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือซอมบี้เนี่ยือทำออกมาได้สมจริง,างมากๆแล้วผมถ้าคุณนเนี่ยบอกว่านี่ยากได้เกมคนเดียวชิีวๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่เลยเพราะว่าเกมนี่นค,คุณสามารถโดนเพลินได้เลยก็ผมเพราะว่าเกมมันคือจะมีความสมจริงระดับหนึ่งนะคือซอมบี้จะไม่อึอดอัดหรืออะไรขนาดนั้นก็ผมแต่ว่าจะเข้ามาหาคุณแบบอลังการเลยซึ่งแน่นอนว่าเกมวชอ ที่ภาพสวยแล้วก็มีหล้เรื่องก็นี่เลยซึ่งไพ่ในเกมคือแบบบนข้างกว้างใหญ่เนะคือเราสามารถฟาร์มของตามเมร้างต่างๆได้ก็ผมที่สําคัญเกมเนี่คือไม่ได้มีแค่ตัวละครเดียวเนะคือเราสามารถสลับการต่อสู้ได้ก็ผมถ้าตัวละครตัวนี้ตายเราก็สามารถเลือกตัวใหม่ได้อะไรย่างี้นะเกมที่น่าเลน่นมากเลยไปเก็บอะไรต้องเชลยนะโอเคคลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะคือถ้าคุณอยากจะได้เกมอะไรเพิ่มเติมก็คุณบอกกันได้นะที่สำคัญเนี่ย ถ้าชอบเกบมอะไรในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วผมจะขอบคุณามากเลยแต่ว่ากังวลเว้อถ้าคุณจะได้เกมเพิ่มเติมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาก็ผมจะมีเกมต้องเล่นอีกมากแลก้วผมที่ผมจัดให้คุณแล้วนะยังไงก็ขอบคุณามากๆที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะซีอูเกมแฟร์ด้วไหมกดดูคลิปต่อไปได้เลยแล้วเจอกันในคลิปหน้าก็ผม